สวัสดีครับ วันนี้ผมนำท่านมาที่ท่าเรือเกาะมุก ตำบล เกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรังนะครับ เบื้องหน้าผมนี่ก็ผมมองย้อนกลับไปทางฝั่งนะครับ ก็หมายถึงว่าผมกำลังยืนอยู่ที่ตรงปลายสะพาน หรือว่าปลายท่าเรือ ที่เห็นอยู่ก็เป็นกึ่งกลางของท่าเรือนะครับ ก็ทางขวามือก็จะมีเรือลำสีส้มส้มแดงแดงลำหนึ่ง เป็นเรือโดยสารที่จะเดินทางออกจากเกาะลิบงเวลา แปดนาฬิกา เพื่อจะไปสู่ท่าเรือบ้านควนตุ้งกู เป็นอีกมุมหนึ่งของปลายท่าเรือ เกาะมุกครับ เนื่องจากพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นอยู่ด้านหลังของผม เพราะฉะนั้นเมื่อด้านหลังของผมก็จะมีแสงสว่างมากพอที่จะส่องให้เห็น ตัวเกาะตัว ชุมชนหมู่บ้านที่อยู่ ใกล้ชายฝั่งได้ชัดเจนครับ ตอนนี้เรือโดยสารทั้งสองลำออกจากท่าพร้อมกันครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นเรือหางยาวหรือว่าเรือหัวโทง ก็จะออกตัวได้ไวกว่าเรืออีกลำหนึ่งที่อยู่ทางขวานะครับ ผมส่องให้ดูใกล้ๆครับ ทางนี้เรือสีส้ม เรือสีส้มซึ่งเป็นเรือเมหรือเรือประจำทางของเกาะ มุกไปยังท่าเรือควนตุ้งกูก็ออกตัวแล้วเช่นกันนะครับ ก็มีผู้โดยสาร มี สิ่งของมีรถเครื่องอยู่บนลำ เรือกำลังมุ่งหน้าไปสู่แผ่นดินฝั่งโน้นนะครับ ก็ จะเป็นควนตุ้งกูใกล้ๆกับหาดยาวก็ติดอำเภอกันตังครับ เรือหางยาวเมื่อสักครู่นู่นไปเอ่อเมื่อสักครู่นี่ไปถึงนู่นแล้วล่ะครับ แล้วก็เรือเมก็กำลังไล่กวดไปติดๆครับ สำหรับเรือเมนี่ค่าโดยสารคนละสามสิบบาท ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที ส่วนเรือหางยาวนนจะไวกว่าครับ เพราะลำเล็กมีความคล่องตัวกว่า ก็จะถึงภายใน ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ ขณะนี้เวลาผ่านไปประมาณ ห้า นาทีเรือทั้งสองลำก็แล่นออกจากท่าไปไกลแล้วละครับ เรือหัวโทงทางขวาก็จะเห็นเป็นคล้ายจุดๆดำๆเล็กๆเรือลำที่ใหญ่กว่าอยู่ซ้ายมือก็ดูจากตรงนี้ก็เล็กลง อีกไม่กี่นาทีพวกเขาก็จะถึงฝั่งฝั่งนู้นนะครับ ทิ้งให้พวกผม รออยู่ที่ ปลายสะพานหรือว่าปลายท่าเรือเกาะมุกแห่งนี้ วานิช สุนทรนนท์รายงานจากเกาะมุกจังหวัดตรัง สวัสดีครับ